Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำคลิป random นะให้เพื่อนๆกันนะคะ ในหัวข้อ วาเลนไทน์นะคะ ที่จะถึงนี้นะ คุณจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณนะคะ คือเรื่องอะไรบ้างนะ เรามาดูกันนะคะ เป็นการสุ่มดวง เป็นการสุ่มพลังงานนะ พลังงานเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นกับบางคน หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้นะคะ เป็นพลังงานที่แบบโดยรวมมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะดูแล้วไม่อินไม่ซีเรียสนะคะ การดูพลังงานคลิป random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่า ข่าวดีนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสด คนมีคู่ สถานะไม่ชัดเจนนะคะ ดูได้หมด ดูได้ทุกสถานะนะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะอ่านเป็นภาพรวมให้เนาะว่าแนวโน้มคุณมีโอกาสที่จะได้ของขวัญสุดพิเศษอะไรบ้างนะคะ มาดูกัน ก๊อฟไม่ดูพลังงานนะคะ ก๊อฟจะดูเลยนะว่าของขวัญสุดพิเศษนะคะ ที่คุณจะได้รับการเซอร์ไพรส์นะคะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้คืออะไรห้าดาบ ควีนถือไม้เท้า สิบไม้เท้า เมจิเชียนนะคะ หกถ้วย คนรักเก่าจะมาหรือเปล่าคะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ สามเหรียญ ขออนุญาตซ้อนไพ่เนาะ เพราะว่าวางไม่พอ เดท เด็กถือถ้วยนะคะ ไนท์ถือเหรียญนะคะ The Empress และ The Lovers ตายแล้ว พลังงานนะ เอาจริงๆเลยนะ ของขวัญนะคะ สุดเซอร์ไพรส์ของคุณหรือข่าวดีที่คุณจะได้รับนะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ แป๊บนึงนะ เก็บไม่หมดนะคะ ขออนุญาตซ้อน อ่ะ สำหรับคน คนโสดนะคะ คนโสดที่คุณแบบ รอคอยความรักนะคะ ที่คุณเป็นโสดมานานเนิ่นนานนะคะ ที่คุณยังไม่มีใครนะ หรือแม้ว่าอาจจะเคยมีแฟนมาก่อน แต่ตอนนี้อาจจะเป็นอยู่ในสถานะที่แบบ จบไปแล้วเลิกไปแล้ว หรือตอนนี้เป็นโสดแบบ ยังไม่ได้มีใครเข้ามาในชีวิตคุณเลยอะไรประมาณเนี้ย คุณเตรียมตัวได้รับข่าวดีได้เจอกับความรักได้เลยนะคะ ช่วงวาเลนไทน์นี้นะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ ในช่วงหลังวาเลนไทน์ไปแล้ว หรือในช่วงวันวาเลนไทน์แม้แต่กระทั่ง ในเดือนเนี้ย นะคะ จะเป็นก่อนหรือหลังก็ได้ หรือจะเป็นช่วงนั้นก็ได้ ช่วงวาเลนไทน์ก็ได้ คุณจะเจอคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์นะ มามอบความรักให้คุณมาจีบคุณ มาเริ่มต้นความรักกับคุณ นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกันกับคุณก็ได้ ในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง เป็นคนที่คุณกับเขาความสัมพันธ์จบลงกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว นะคะ เลิกคบหาเลิกดูใจกันไป นะคะ หรืออาจจะมีปัญหา บาดหมางกันนะคะ มีความไม่เข้าอกไม่เข้าใจกันในอดีตที่ผ่านมา คือพลังงานเนี่ย มีทั้งคนเก่าและคนใหม่ในเวลาเดียวกัน แต่แน่นอนว่าถ้าคุณเป็นโสด นะคะ ถ้าคุณเป็นโสดอะ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเลิกหรือคุณจะยังไม่เคยมีแฟนมาไม่รู้แหละ แต่คุณจะได้เจอกับความรัก นะคะ เด็กถือถ้วยมาแล้ว ไนท์ถือ ไนท์ถือเหรียญนะคะ แล้วก็ The Lovers นะคะ มีหกถ้วยมาด้วย นั่นหมายความว่า มันมีพลังงานของคนเก่าๆ แล้วก็มีไพ่เดทมาค่ะ นะคะ ควีนถือไม้เท้าอีก ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่นะคะ แต่แน่นอนว่า พลังงานส่วนใหญ่ถ้าคุณเป็นโสด คุณจะเจอความรักเข้ามา เป็นคนที่มีพลังงาน เป็นคนที่มี soul connection เป็นคนในอดีตชาติได้ นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเป็นคนเก่าๆที่เลิกกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว นะคะ หยุดนิ่งในความสัมพันธ์นี้กันไปแล้ว จะมีการกลับเข้ามานะคะ แล้วคุณอาจจะได้แบบของขวัญนะคะ เล็กๆน้อยๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ของอะไรที่มันเป็นของน่ารักน่ารักของสวยของงามอะ ไพ่ถ้วยเป็นไพ่เกี่ยวกับพวก เพชรอัญมณีทองหยองนะคะ หรือเครื่องประดับ หรือเสื้อผ้าเสื้อผ่อนกระเป๋ารองเท้าอะไรประมาณเนี้ย ในขณะเดียวกันมีเงินด้วย คุณอาจจะได้ของขวัญด้วยในขณะที่เขากลับเข้ามานะคะ ไพ่ถ้วยหกถ้วยอะไรพวกนี้ The Lovers เนี่ยเป็นไพ่ของการที่แบบ ของสวยของงาม นะคะ ของมีราคาของมีมูลค่าของมีคุณค่านะคะ เครื่องประดับได้หมด นะคะ แหวนเพชรสร้อยเพชรเงินทองอะไรประมาณเนี้ย ที่คุณจะได้ นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่คนที่เลิกกันกับคุณไปแล้ว มีโอกาสที่จะเอา สิ่งของมีค่านะคะ มามอบให้กับคุณเพื่อเป็นการง้อ เพราะเขายังคงมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ The Empress น่ะ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดแล้วอะ คุณเป็นคนที่เหมาะสมกับเขามากที่สุดแล้ว คุณเป็นคนที่ perfect ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น เขามองว่าคุณคู่ควรกับ ของดีๆ ของที่มีค่า ของที่มีมูลค่าประมาณเนี้ย นะคะ แต่ถ้าในกรณี คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คนที่เป็นครอบเป็นครัวหรือเป็นแฟนกันอยู่แล้ว นะ คุณอาจจะได้รับการเซอร์ไพรส์อย่างที่คุณไม่คาดคิด คนคนนี้เขาอาจจะมีปัญหากับคุณระหองระแหงง้องแง้งกันอะไรประมาณนี้ แต่ก็ยังบางคนยังไม่ได้เลิกกันนะ แต่ก็อาจจะเงียบอาจจะนิ่งหรืออาจจะ อาจจะแบบมีปัญหากันอยู่อะไรประมาณนี้ คุณเตรียมได้เลยเดี๋ยวคนคนนี้จะมาง้อคุณ ในช่วงวันวาเลนไทน์หรืออาจจะเป็นในช่วงเนี่ยก่อนหลังนะคะ แต่ในเดือนนี้แหละ นะที่เขาจะมีการมาแบบ มางอนง้อมาขอโทษนะคะ กลับมาพร้อมกับสิ่งของมีค่าหรืออาจจะเอาเงินกลับมาให้คุณมาเปย์คุณ นะคะ กลับมามอบความรักความสุขมีของที่แบบ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานะ เพราะไพ่ถ้วยจะเป็นของเกี่ยวกับพวกนั้นนะคะ มีเงินมีทองมาด้วย นะคะ มีการจะกลับมาขอโอกาสมาเริ่มต้นพูดคุยกันใหม่อีกครั้ง ไพ่เดทขยายไพ่ควีนถือไม้เท้า เป็นการมีการพูดคุยเริ่มต้นการสื่อสารกันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคุณจะเลิกกันไปแล้ว จะเลิกถาวร จะเลิกชั่วคราว หรือจะเงียบกันไปก็ตามแต่ แต่แน่นอนว่าพลังงานมันมีการกลับมาแน่นอน เพราะไพ่ The Empress ขยายหกถ้วย เพราะคนคนนี้ยังคงรักนะคะ The Lovers นะคะ เป็นไพ่ใต้สำรับยังคงรัก แล้วก็ยังคงผูกพันกับคุณ ยังคงมีความเสน่หา มีแรงดึงดูด มี attraction กับคุณมากๆ นะคะ ลืมไม่ได้ แต่เหมือนกับว่าบางคนก็รอเซอร์ไพรส์คุณเนี่ยแหละค่ะ นะคะ หาโอกาสจังหวะมานานแล้วถึงเวลาสักทีเนาะ เอาวันวาเลนไทน์เลยละกัน บางคนอาจจะได้พวกช่อดอกไม้ได้นะคะ ได้ช่อดอกไม้เห็นไหมคะ ถ้วยมีดอกกุหลาบดอกไม้บนถ้วยเต็มเลยเนี่ย นะคะ แล้วก็ ไพ่ควีนถือไม้เท้าก็เช่นกันนะคะ มีดอกไม้อยู่ตรงไม้เท้าเห็นไหมคะ อาจจะได้ช่อดอกไม้ อาจจะได้อะไรที่มันเป็นแบบ ของสวยงามอะนะคะ ที่เขาจะเอามาง้อคุณนะ แล้วในวันนั้นจะเป็นวันที่คุณจะมีความสุขมากนะคะ The Empress ขยายหกถ้วยเนี่ย The Lovers เนี่ย นะคะ อะไรที่คุณคิดว่าคุณมันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันคงไม่มีความหวัง มันคงสิ้นหวังแล้วอะไรประมาณเนี้ย จะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ มันยังไม่สิ้นหวัง มันจะมีเซอร์ไพรส์ นะ มันจะมีการหันหน้ามาคุยกัน มันจะมีการมาง้อกัน ถึงแม้ว่าจะ ทะเลาะกันไป ถึงแม้ว่าจะแบบบาดหมางกันไป เงียบกันไป เจ็บปวดกันไป อะไรก็ตาม นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก พูดง่ายๆว่าคนโสดจะได้เจอคู่แท้ นะคะ จะได้เจอคนรักที่เขาจะเข้ามาหยิบยื่นให้กับคุณ นะคะ และคนโสดในบางคนที่คุณเพิ่งเลิกลากับคนรักเก่าๆ คุณมีโอกาสที่คนรักเก่าของคุณนะคะ จะกลับมาขอโทษคุณนะคะ คือพูดง่ายๆว่าสถานะไม่ว่าจะสถานะไหน คุณมีโอกาสที่จะได้สิ่งของมีค่านะคะ เพชรนิลจินดาแหวนสร้อยเพชรสร้อยทองนะคะ เงินทอง ช่อดอกไม้นะคะ เป็นสิ่งที่แบบน่ารักน่ารักอะ่ะ อาจจะไม่ได้ของชิ้นใหญ่อะไรมากมายหรอก แต่จะเป็นของที่มีมูลค่า เป็นของที่มีค่านะคะ เป็นของสวยของงามอะค่ะ พูดง่ายๆอาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบรถราบ้านช่องนะ เพราะว่าไพ่มันไม่ได้ขึ้นขนาดนั้น แต่มันจะเป็นของที่มีมูลค่าทางใจอะนะคะ มันเป็นความสุขทางใจที่คุณจะได้รับ แล้วจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะดื่มด่ำความสุขด้วยกันมากๆ จะมีการให้อภัย มีการให้โอกาสซึ่งกันและกัน จะมีการกลับมาเคลียร์กัน จะมีการกลับมาสัมผัสนะคะ สัมผัสกายใจกันนะคะ พูดง่ายๆ ในวันนั้นจะเป็นอะไรที่มันลึกซึ้ง deep มากๆ ทั้งหกถ้วยทั้ง The Lovers เนี่ยเป็นไพ่ของอะไรที่มัน deep นะคะ ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยก็เช่นกัน เป็นไพ่ความรู้สึกที่มันดื่มด่ำ มัน deep ลงลึกไปถึงข้างใน มันมีความสุขอะนะคะ ประมาณเนี้ยที่คุณจะได้รับในช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ หรือในช่วงระยะเวลาเดือนนี้อาจจะก่อนหรือจะหลังหรือในวันนั้นก็เป็นได้ มันจะเป็นความสุขมากๆนะ เป็นความสุขที่คุณคาดไม่ถึงด้วย เพราะว่ามันเหมือนกับ มันคิดว่ามันตายไปแล้ว มันจบไปแล้ว มันสูญสิ้นไปแล้ว แต่ผลท้าย อ้าว มันกลายเป็นฟื้นคืนชีพมาเฉยเลย อะไรประมาณเนี้ย งงๆอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ Oracle เอ้ย นิดนึงแป๊บนึงนะคะ โทษที แป๊บนึงนะ อยากรู้ว่าไพ่แนะนำอะไร อยากรู้ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคนที่เข้ามาดู random นี้นะคะ มาดูกัน อุ้ย อ้าว กระเด้ง <laughs> ปลิวมาแล้วค่ะ soulmate <laughs> เห็นไหม ปลิวมาเลยค่ะ Soulmate let go of control issue นะคะ ปล่อยทุกอย่างเป็นตามธรรมชาตินะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปคาดหวัง ไม่ต้อง getting to know each other นะคะ คือเอาจริงๆนะ คุณได้เจอแน่นอนอะนะคะ คุณได้เจอแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหน คุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนั้นแน่นอนนะ ให้คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ Reconciliation เนี่ย คนเก่าๆของคุณหรือคนในอดีตชาติของคุณนะคะ soulmate ของคุณ เป็นรักที่แบบเป็นรักมีความผูกพันกันมาจากอดีตชาตินะคะ จะมีการแบบกลับมาหรือบางคนอาจจะมีการเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์ในคนโสดนะ ส่วนคนที่เลิกลากันไปนะคะ คนคนนี้นะคะ มีพลังงานเป็น soulmate คุณเนาะ จะมีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่ต้องบอกว่าพลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะนะคะ เป็นโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่อินไม่ซีเรียส แต่ก๊อฟก็ขอให้เกิดกับทุกๆคนนะคะ ที่คุณต้องการนะ ถ้าบางคนต้องการรักครั้งใหม่ New Love ก็ขอให้คุณเจอ ต้องการคนเก่าก็ขอให้คุณได้กลับมาแล้วกันนะ นะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรที่มันเป็นความสุขของคุณนะคะ ก็ขอให้คุณสมหวังนะ มาดูอีกสำรับหนึ่ง มี assertive นะคะ yes อ่ะ เต็มตัวนะจ๊ะ เต็มตัวรอนะ โอ้ย แป๊บหนึ่ง opportunity อ่า เต็มตัวเลยนะคะ Within the next few weeks เนี่ยแหละ อีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะถึงวาเลนไทน์แล้วนะคะ ภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้อ่ะมองไม่เห็นแป๊บหนึ่งนะคะ มาแน่นอนจ้ะ ของขวัญสุดเซอร์ไพรส์เตรียมรอนะคะ เตรียมรอได้เลยนะ แต่ก็ let go of control issue เนอะนะคะ ไม่ต้องไปแบบว่า คือปล่อยมันไปให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ต้องไปควบคุม control อะไรทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยเรื่อยๆนะคะ แล้วแต่บุญวาสนานะของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่าในที่เนี้ยจะมีคนได้รับกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนี้แน่นอนนะคะ แต่ก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกๆคน ก็ขอให้พลังงานเนี้ยทุกคนได้รับกันกลับไปเลยนะคะอ่ะเห็นไหมอ่ะโอเค นี่นะคะ นี่นะ ประมาณนี้นะ คุณได้รับแน่นอน แต่แบบว่า อย่าไปแบบคาดหวังอะไรเยอะนะคะ ปล่อยให้มันเป็นแบบไปตามธรรมชาตินั่นแหละนะคะ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง แต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ก็ถือว่านั่นมันเป็นกำไรชีวิตของคุณนะ มันเป็นสิ่งที่คุณอาจจะไม่คาดคิด อาจจะได้โดยที่แบบเอามาโดยแบบงงๆอะไรประมาณเนี้ยนะคะ มาเซอร์ไพรส์คุณอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คือพูดง่ายว่าโชคดีทุกสถานะ คนโสดไม่ชัดเจนนะคะ คนที่สถานะไม่ชัดเจน เขาก็จะมีของเซอร์ไพรส์คุณเช่นกันนะคะ เขาก็จะมีความรักมาแสดงความรักมามอบความสุขให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนคุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนั้นแก้วแหวนเงินทองนะคะ ของเครื่องใช้เครื่องประดับอะไรประมาณนี้ที่เขาจะมามอบให้คุณภายในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้นะคะ ที่จะถึงนี้นะ ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ขอให้ได้รับสิ่งดีๆกันกลับไปเนาะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆนะ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกับก๊อฟนะคะ แอดไลน์ lida underscore tarot ไปได้นะ แล้วก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ